สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อ บุ๋มบิ๋มชัชชูอรเปิดใจหลังที่แพ้ทางด้านเกาหลีใต้ไปหนึ่งต่อสามเซตโดยที่ทางด้านบุ๋มบิ๋มชัชชูอรบอกว่า ซึ่งการแพ้ทีมชาติเกาหลีใต้เนี่ย เขาไม่คิดเลยว่า จะสามารถที่จะแพ้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเขาก็ไม่อยากจะแพ้ด้วยแหละ โดยสำหรับการแข่งขัน เมื่อคืนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบกับเกาหลีใต้ผลปรากฏคือ วอลเลย์บอลหญิงไทยแพ้เกาหลีใต้ไปหนึ่งต่อสามเซตด้วยสกอร์ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม สิบหกต่อยี่สิบห้า แล้วก็ สิบแปดต่อยี่สิบห้า ซึ่งแมตช์นี้เป็นนัดสุดท้ายของสนามที่หนึ่งหรือว่าสัปดาห์ที่หนึ่ง VNL สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองครับในรอบแรกนะก็จะเหลืออีกสองสนามนะครับในรอบแรกทำให้วอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยนะครับแพ้รวดสี่นัดในสัปดาห์ที่หนึ่งซึ่งยังไม่มีคะแนนตอนนี้รั้งตารางคะแนนอันดับที่สิบห้าจากสิบหกทีมชาตินะครับที่เข้าร่วมการแข่งขันเนชั่นลีกสองพันยี่สิบสี่ซึ่ง เหนือกว่าแค่แบลแกเรียนะครับอันดับสุดท้ายที่ได้เซตน้อยกว่าทีมชาติไทยแค่นั้นเองนะทางด้านบุ๋มบิ๋มชัชชูอรโมกศรีวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพูดถึงเกมแพ้เกาหลีใต้ทำให้วอลเลย์บอลหญิงไทยตกลงมาอยู่อันดับที่สิบสี่ของโลกสำหรับ World Ranking นะครับซึ่งเขาก็บอกว่าก็อย่างที่เห็นเนาะเราแพ้ไปหนึ่งต่อสามเซตก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าจะแพ้แต่ก็ไม่เคยประมาทเขาเลยแต่มันก็จุดจุดจุดตามสภาพ มันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ทำให้เราไม่สามารถชนะเขาในวันนี้ได้ แล้วก็ต้องชื่นชมเขาด้วยว่าเขาเล่นดีจริงๆในวันนี้ค่ะ มันก็มีโอกาส ไม่มีใครที่อยากจะแพ้เนาะแต่ว่าสำหรับหนูเราทำเต็มที่แล้วแต่มันก็เป็นปกติที่มันก็จะมีวันเล่นดีเล่นไม่ดี แต่มันก็อย่างที่เห็นนะแต่ว่าเราทุกคนทำเต็มที่กันแล้วจริงๆค่ะ ส่วนความหวังของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะติดท็อปสิบอันดับแรกของโลกก็คือ World Ranking เพื่อคว้าตั๋วไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ แทบริบหรี่แล้วนั้นเนี่ยนะครับบุ๋มบิ๋มกล่าวว่าไม่มีหวังกับโอลิมปิกรอบนี้ก็อาจจะมีรอบต่อไปก็อดทนรออีกกี่ปีนะแปดปีหรอก็ไม่รุ่นเราก็รุ่นลูกค่ะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ อันนี้เป็นบุ๋มบิ๋มชัชชูอรโมกศรีครับที่ให้สัมภาษณ์นะครับโดยมิวิภาวีนะครับอยู่ข้างๆทีนี้ทางด้านกัปตันทัดดาวนะครับออกมาเผยสองสาเหตุวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยทำไมถึงแพ้เกาหลีใต้ใน VNL ครั้งนี้นะครับโดยที่ทางด้านทัดดาวนึกแจ้งเปิดเผยถึงสองสาเหตุสำคัญที่ทำให้วอลเลย์บอลหญิงไทยแพ้เกาหลีใต้พร้อมกับหล่นไปอยู่อันดับที่สิบสี่ของโลกใน World Ranking ว่าวันนี้ก็ต้องยอมรับนะว่าเราสู้ไม่ไหวจริงๆอาจจะเป็นที่ข้อผิดพลาดของพวกเรามันแก้ไข ไม่ได้กันจริงๆแล้วก็ระบบของเรามันอาจจะต้องกลับไปจูนกันใหม่ทั้งหมด ซึ่งจะต้องจูนกันทั้งหมดเลยก่อนที่จะไปสนามที่สองเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าทุกคนก็เล่นเต็มที่แล้วจริงๆเพราะว่ามันจุดจุดจุดอันนะก็สู้กันต่อไปสนามหน้าค่ะถึงโอกาสเราไม่มีแล้วเรื่องของโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีส เราก็ยังอยากรักษา ranking ของเราให้ดีที่สุดค่ะเพราะว่าถ้าสนามสองเราไปชนะทีมใหญ่ๆคะแนน ranking ของเราอาจจะไต่ขึ้นมาก็ได้เพราะว่าณตอนนี้โอกาสก็น้อยนิดมากๆแล้วก็สู้กันต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ตื่นมาเชียร์เพราะว่าพวกเราทุกคนก็สู้เต็มที่แล้วจริงๆต้องยอมรับความผิดพลาดความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ นี่ก็เป็นทางด้านกัปตันทัดดาวนึกแจ้งนะครับให้สัมภาษณ์นะ และสำหรับทางด้านโค้ชยะ ก็ออกมาพูดนะครับหลังจบเกมนะครับก็ตัดสินใจตามนี้ก็คือเขากล่าวว่าก่อนอื่นต้องขอโทษพี่น้องชาวไทยด้วยที่วันนี้ผลออกมาเราแพ้เขาหนึ่งต่อสามเซตแต่นักกีฬาทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วเราก็เสียตัวเซตไปอีกคนคือพรพันธ์ซึ่งมันต้องเป็นตัวเปลี่ยนเกมถ้าเรามีสองคนมันก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเกมได้ครับแต่เราเหลือคนเดียวต้องใช้ให้ได้มากที่สุดแต่ผลออกมานักกีฬาก็ทำเต็มที่แล้วเพราะฉะนั้นก็ฝากตามเชียร์เราต่อไปครับเพราะว่าเรายังมีอีกสองสัปดาห์ที่เราจะต้องแข่งขันกันที่มาเก๊าและก็ฮ่องกงทุกทีมหนักหมดเพราะฉะนั้นเราก็จะกลับไปซ้อมที่กรุงเทพแล้วเริ่มต้นใหม่รวมกับ คนที่อยู่เมืองไทย ด้วยมารวมกันแล้วดูว่าใครดีที่สุดใครสมบูรณ์ที่สุด ก็คงต้องเอาไปเราขาดตัวหลัก ซึ่งเป็นตัวหลักหลายๆคนเหมือนกันถ้าเรามีอัชราพรมาช่วยอีกคนหรือพรพันธ์ไม่เจ็บผมมองว่าเราสู้ได้ส่วนประเด็นเรื่องของโควต้าลุยโอลิมปิกนั้นโค้ชยักษ์กล่าวว่าเราคงไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกแล้วครับเพราะว่าเราแพ้สี่เกมรวดคะแนนเราคงสู้ทีมอื่นไม่ได้คิดว่าเราจะสู้กันต่อไปครับเพื่อรักษา ranking ของทีมของเราเอาไว้สัปดาห์ที่สองทีมหนักเช่นกันแต่คิดว่าฝรั่งเศสเราสู้ได้ฝากเชียร์เราต่อไปด้วยครับเราจะไม่ยอมแพ้ นี่ก็เป็น สัมภาษณ์ของโค้ชยะนะครับหลังจบการแข่งขันทีมชาติไทยแพ้เกาหลีใต้ไปหนึ่งต่อสามเซตนั่นเองครับคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยนะครับมันมีในเรื่องของกระแสคลิปนะครับที่เป็นช่วงของการแข่งขันในช่วงของ การขอเวลานอกนะครับซึ่ง จะมีเสียงน้องชัชชุอรนะครับได้พูดออกมาในจังหวะที่ทางด้านโค้ชเนี่ยนะครับ กำลังเตรียมทีมอยู่ในช่วงขอเวลานอกซึ่งทางด้านชัชชุอรนะครับกล่าวขึ้นมาว่า ตอนเปลี่ยนลงมา ช่วยทบทวนตำแหน่งก่อนได้ไหมเพราะแบบนี้มันรวนแล้วมันแบบเกมมันช้า อันนี้คือทางด้านชัชชูอรนะครับพูดขณะที่ทีมเนี่ยนะครับขอเวลานอกต่อหน้าโค้ชเลยนะครับซึ่งก็เป็นในเรื่องของกระแสไวรัลอยู่ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมฉะนั้นเนี่ยนะครับเหมือนกับว่าในเรื่องของระบบทีมของเรานะครับที่แข่งกับเกาหลีใต้เนี่ยค่อนข้างรวนแล้วก็มีปัญหาแล้วก็การเปลี่ยนตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับน่าจะมีปัญหาในเรื่องของระบบทีมอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินนะครับให้ดูคลิปนี้คุณผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไร
โครงสร้างอ่ะเข้าใจเปล่า
ตอนตอนเปลี่ยนลงมาช่วยทบทวนตำแหน่งก่อนได้ไหมเพราะอย่างเงี้ยมันรวนแล้วมันแบบเกมมันช้าได้ค่ะได้ได้ ตอนเปลี่ยนลงมาช่วยทบทวนตำแหน่งก่อนได้ไหมเพราะอย่างเงี้ยมันรวนแล้วมันแบบเกมมันช้า ได้ค่ะได้
เออ
และนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมอย่างไรก็แล้วแต่เราต้องติดตามชมเชียร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยต่อไปอย่างน้อยๆนะครับเราเป็นกำลังใจให้กับน้องๆได้สู้กันต่อไปนะครับน้องๆก็ต้องการกำลังใจจากพวกเราแฟนลูกยางทีมชาติไทยทุกคนนั่นเองนะครับทีนี้นะครับมาดูสรุปผลการแข่งขันของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในการแข่งขันสัปดาห์แรกของ
สอง
VNL สองพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่งไทยพบกับสหรัฐอเมริกาในช่วงของการเปิดแมตช์เลยก็แพ้ไป หนึ่งต่อสาม เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า สิบสองต่อยี่สิบห้า สิบแปดต่อยี่สิบห้า แล้วก็มาเจอกับเซอร์เบียนะครับแพ้เซอร์เบียไป ศูนย์ต่อสาม เซตด้วยสกอร์ สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบเก้า แล้วก็ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า แล้วก็มาเจอกับแคนาดานะครับแพ้แคนาดาไป หนึ่งต่อสาม เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ แล้วก็ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า แล้วก็แมตช์ล่าสุดก็คือแพ้เกาหลีใต้ไป หนึ่งต่อสาม เซตด้วยสกอร์ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม สิบหกต่อยี่สิบห้า แล้วก็ สิบแปดต่อยี่สิบห้า นี่ก็เป็นในส่วนของการแข่งขันนะครับผลการแข่งขันทั้งสี่แมตช์ของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็คือแพ้รวดหมดเลยนะครับคุณผู้ชมไม่มีแต้มนะตารางคะแนนตอนนี้ไม่มีแต้มแต่ว่าได้มาสามเซตนะครับทีนี้เนี่ยนะครับก็จะไปต่อที่สัปดาห์ที่สอง ซึ่งสัปดาห์ที่สองนะครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะประเดิมกับ ทีมชาติโดมินิกันนะครับเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนั่นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็แมตช์ต่อไปก็จะเป็นทางด้านฝรั่งเศสนะก็มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันต่อถ่ายทอดสดก็ช่อง เจ็ด เอช ดี เหมือนเดิมนะครับซึ่งน้องๆก็ต้องการกำลังใจกับแฟนลูกยางนะครับเราก็มาช่วยชมเชียร์กันครับคุณผู้ชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ